สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้หิมะตกนะคะ ช่วงเวลาเลิกงานพอดีนะคะ ก็เมื่อเช้าก็ตกปรอยปรายเหมือนกัน แล้วก็ แต้งก็ทำงานกลาง กลางแจ้งด้วยนะคะ พอทำงานกลางแจ้งก็ถ้าหิมะตกมันก็มีความรู้สึกว่าเราเราเป็นคนเอเชียนะคะ มันก็หนาวอะค่ะ แต่ก็ต้องทนเนาะ คือทำงานที่นี่มันก็ต้อง ถ้าทำได้เราต้องทำได้นะคะ เหมือนกับว่าอู้อู้อีอี้มันก็ไม่อดไม่ทนมันก็อยู่ไม่ได้เนาะ ถามว่าหนาวมากไหมมันก็หนาวมากนะคะ แต่ก็มันก็มีเวลา เวลาพักอยู่ประมาณว่าถ้าหนาวจริงๆเราจะมี เจ้านายเขาจะให้รถ เอ่อที่เราใช้งานประจำ ประจำจะเรียกว่าประจำตำแหน่งก็ไม่ได้นะคะ มันก็เป็นลักษณะ งานต้องใช้รถอะนะคะ ก็ เขาจะมอบหมายไว้ให้คันหนึ่งเนาะ ถ้ามันหนาวมากๆเราก็จะขึ้นรถมาแล้วก็มาอุ่น อุ่นรถสักหน่อย ก็พอหายหนาวแล้วก็ ลงไปทำต่อนะคะ มันเป็น ปรากฏการณ์ของปีนี้ จะหิมะจะยาวนานมากนะคะ ปกติมันมันไม่ตกแล้วนะคะ เดือนเมษายนในหิมะจะไม่ตกแล้ว จะได้ปลูกผักเลือกปลูกดอกไม้อะไรกันมากแล้วนะคะ แต่ปีนี้เกิดปรากฏการณ์อะไรไม่ทราบนะคะ เมษาจะสิ้นเดือนอยู่แล้วนะคะ ยังมีหิมะตกแล้วก็รู้สึกว่าอาทิตย์นี้จะตกไปเรื่อยๆนะคะ ตกทั้งอาทิตย์นะคะ มันก็เป็นความลำลำบากพอสมควรสำหรับสำหรับป้าที่ทำงานกลางแจ้งอะนะคะ เป็นงานทำเกี่ยวกับเก็บขยะตามถนนบ้างนะคะ แล้วก็ดูดูแลแปลงดอกไม้นะคะ แปลงดอกไม้ที่ เป็นดอกไม้ที่ปลูกอยู่แล้วนะคะ ที่เขา วันนี้ก็ไปไปเก็บกิ่งไม้นะคะ เก็บกิ่งไม้ตามสวนเอ่อ สวนรู้สึกจะเป็นเด็กเล่นนะคะ แล้วก็ เขาจะประมาณว่า ตัดแต่งสวนให้มันสวยงาม แล้วก็ อันไหนที่ ต้นไม้มันหนาแน่นมากๆ เขาก็จะ เอ่อตัด สางถ้าบ้านเราอะนะคะ บ้านเราก็จะเรียกว่าสางเนาะ จะสางให้ดู ร่มรื่นให้มีอากาศ ส่องเข้าไปนะคะ เพราะว่า ต้นไม้ที่นี่เขาจะมี มีความเจริญเติบโต ได้ช่วงระยะสั้นๆนะคะหกเดือนนะคะหกเดือนระยะฤดูร้อนของที่นี่นะคะแต่ถ้า แต่ถ้าช่วงหิมะเขาก็เหมือนว่าเขาพัก พักฟื้น พักจำศีลนะคะ จะจำศีลเขาความเจริญเติบโตของเขาจะไม่มีนะคะเขาก็จะจำศีลนะคะอันนี้ก็ป้าแต้งก็ออกออกจาก ในตัวเมืองแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะคะบ้านบ้านป้าแต้งก็ห่างจากตัวเมืองอยู่ที่ประมาณประมาณสามกิโลนะคะก็ใช้เวลาขับก็ประมาณ ไปเรื่อยๆยังไงก็ประมาณสัก ห้านาทีนะคะ อันนี้ ดูสิพี่น้องดูสิคะพี่น้องค่ะดู เยอะมากหิมะ <laughs> วันนี้ก็สงสัยจะต้องไปซาวน่านะคะไปซาวน่าไปทำความร้อนซาวน่าเองนะคะ ไม่งั้นเราร่างกายเราจะปรับสมดุลอะไรไม่ได้นะคะ ก็เนาะยังไงก็สู้กันต่อไปนะคะทั้งพี่น้อง เอ่อที่ไทยแล้วก็พี่น้องที่ Finland นะคะแล้วก็ทั่วโลกนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ป้าแต้งด้วยนะคะ YouTube มือใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ